นี่นะครับเลยในเกม ต่อสู้แบบ ปลาของต่อสู้นะผมเป็นนักบินอวกาศเป็นสัตว์ประหลาดนั่นเองดูที่ผมจะได้อะไร1,000เฮ มาถึงเวลาต่อสู้ เราจะนี่เราจะต่อสู้กับสาวแซ่สาวซีเอสาวแซ่เอสาวเอาสองผมเอถูกแล้วถูกแล้วเหรอ ถูกแล้วเหรอจริงเหรอ ไป โอ้โหชอบใช้ระเบิดละลาวอ่ะ ใช้ระเบิดตุกกากเลยอะไร ไอ้เน่ปักส้นเท้า ส้นเท้า ปักไปเต็มๆเลยนั่นน่ะเกลียดระเบิดตัวนี้มันระเบิดนี่แหละโอ้ ยแล้วเสียวขน ไอ้แน่ไม่ต้องเลยไม่ต้องร้องน่ากลัวจะต้องร้องไห้หรือใช่ไหมล่ะโอ้ ก็น่ากลัวอยู่นะแต่ไม่พออุ้ยน่ากลัว กูโดนเพชรช็อตละสิโอ้เป๊ะปังมากว่าจะโดนไหมไม่ อีนะ อย่าคิดว่า finish him จะไม่เท่นะ finish him จะเท่เลยมาก อ้ายเล็งตัวที่มันข้ามหัวเลยหัวบ้างไม่โดนบ้างนี่แหละ เย้ ข้าจะต่อสู้กับเอเลี่ยนล้อเล่นคนใส่ชุดอะไรไม่รู้ ไป100 เมตรเอ้ย เสียวขนเวลาลุงโดนเต็มหัวแน่ชัดๆอ่ะ อุ้ยลุงอุ้ย มันแยกเป็นสองอันเหรอลุง ลืมไปมันไม่ได้มีอันเดียว ของลุงมันโหดอ่ะโหดแท้อ้าว เสียวตรงที่จะปักเท้านี่แหละโอ้ยาปักที่เดิมสองครั้งแล้วนะไม่ต้องเล็งองศาอะไรวะ อ้าวยา น่ากลัวอยู่นะลุงแต่ทำอะไรผมได้หรอกลุง นี่แน่ลงเท้าเป็นไงล่ะลุงผมต้องสูงขึ้นอ่ะ โอ้ครั้งนี้ของยังยิงสูงขึ้นแล้วมันต้องหักหีมากขึ้นด้วยนะ เกลียดตอนที่มันยิงพอยิงเสร็จตัวละครอื่นแล้วมันกระเด็นนี่แหละ โอ้ โห โอ้โหให้ตัวลุกเถอะลุงให้ลุกเถอะผมจะตายแล้วนะลุง คือลุงโหดเกินเอาโหดไปไหนอะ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 ย้อยหน่อยย้อยหน่อยลูกย้อย ย้อยย้อยอะย้อยจนโดนกลางเต็มเต็มแล้วลุงลุงอย่ายิงโดนอันนี้นะ ลุงดวงดีจังเลยลุงเก่ง โอเค finish him ไปลุง เอาเลย finish him ไปเต็มอู้ คอขาดตัวขาด สยอง1 2 3ไป51ลุงโดนเต็มกลางหัว ตอนนี้ลุงอยู่ด้านล่างอู้ ยิงทีนึงนี่ต้องขึ้นสวรรค์เลยปะ สลบเลยอ่ะลุงโหดอ่ะ ลุงยิงเร็วด้วยนะยิงโดนชัดเจนมาก นะ ลุงชนะอู้หูเลยอ่ะอู้หู มาถึงเวลาของข้าแล้วล่ะ นักยิงที่จะเปรย์ทุกอย่างสาวมินนี่มินนี่มินนี่ สาวเมียวเมียวค่ะ เมียวเมียวค่ะหรือจะได้ไปสบายค่ะ ไม่ใช่กระโปรงค่ะยิงไม่โดนกระโปรงแต่ยิงขาค่ะ เป็นอะไรกับคำว่าค่ะไม่รู้ ดูว่าจะเฉียดหัวแล้วละโดนกลางเป๊ะๆเลย ดาบคาตานะของเจ๊โอ้ ถ้าเรียกว่าเจในรุ่นนั้นมันก็เป็นคิมิโนะมากเลย มาดิครับโอ้ ออนไลน์น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยอย่าดาบเจ พูดเทเหรอ โดนไป2 จึก3 จึกก็ตุยแล้ว เดี๋ยวโดนแค่3 จึกเองอ่ะ โอ้โย ถ้าโดนเท้าทีนึงก็ว่าชนป้ามเลยนะ ไอ้ขวานบางละจันบางละจัน ฮ่า ทำไมไปไม่ถึงว่า ดุยดุยดุย เจ็บตรงที่มันดุยดุยดุยนี่แหละไม่เจ็บตรงอื่นละเจ็บตรงที่มันดุยดุยดุยมันชอบดุยดุยดุย อย่าดุยดุยดุยนะลุงผมไม่ชอบโอ้ดุยดุยโอ้ดุยดุยจะฟินเลยลุงลุงทำแบบนี้อีกนะลุง มันไม่ดีต่อคนอื่นนะคนอื่นเสียตูดพอดีรอเล่น คนอื่นเสียใจ ฉันอันนี้ฉันจะมาทำอาหารสูตรดีสูตรอาป้าตาคุณแม่สูตรแม่เอาแม่ตาคุณป้า พูดอะไรเนี่ย วันนี้ฉันจะมาทำอาหารไง เอามีดอิโต้สุดอุดรักใจชอ โอ้โห ถ้ามีดจะปาได้หลายชั้นขนาดนั้นเป็น อย่างอื่นนอกจากพ่อครัวเหอะ ก็ตอนนี้เป็นนักฆ่าแล้วไง วิ่ง มันน่าเกลียดตรงที่แบบมันปาไม่โดนนี่แหละ คืองงตรงที่ลุงปาไม่โดน ลุงก็ไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อย แค่ดาวกระจายลุงโอ้ โคตรเบาเลยลุง ของผมยังแรงกว่าอีกแล้วเลือดออกด้วยลุงยังไม่เลือดออกเลยก็กระติดเลยนะ แต่ลุงอยู่ข้างหินนะ หลานตีลุงไม่โดนหรอก ผมรู้ครับลุงแต่ลุงก็ต้องโดนสักตาหนึ่งอะลุง ตาที่สอง ลุงครับอะไรครับ แค่นี้ลุงก็เหลือแค่ครึ่งหน้าแล้วอะ เอาไปดาวเป็นการรักษาพี่ดิว มันมากากตรงที่ลุงแบบปาปุ๊บแล้วแม่งโคตรกาก เพราะอย่างแรกนะ ยิงไม่โดนอย่างที่สองทำ damage น้อยมากถ้าโดนแบบเบาๆถ้าโดนแบบแรงๆน่าเลือดกระอักเลยมั้งน่ะ ลุงก็ผมก็ยิงลุงไม่โดนลุงก็ยิงผมไม่โดนเลือดเท่าๆกัน อันเป๊ะๆเลยนะลุง ลุงใกล้ตัวเย่แล้วนะถ้าลุงโดนไอ้ปักใส่หัวลุงกลายเป็นถึงกะโหลกแมนเลยนะ ลุงโดนอะไรอ่ะ ผมละลานะ อย่าบอกนะว่าลุงปาใส่ตัวเองใช่ลุงปาใส่ตัวเอง ปาใส่ตัวโอ้โห โดนแบบแยกส่วนมันก็เจ็บอยู่นะลุงแต่ลุงปาใส่ตัวเองทำไม มา โอ้โหเจ็บ ลุงตีแรงเลยถ้าตีแบบจังๆบอกแล้วไงถ้าลุงตีแบบจังๆคือโคตร แต่แค่นี้ค่ะลุงทอทตาท้าลุงก็ยังเจ็บเลยนะลุงไม่เหลือหัวให้พูดแล้วนะ เอา ลุงคิดจริงเหรอว่าลุงยอมอะไรผมได้ เอาดาบเป็นความรู้สึกไป สันขวานดาบอ่ะมันจะเตะเตะเตะกระทืบลุงจนกระทืบลุงจะลุงเลือดหายหมดเกลี้ยงโอ้น่ากลัวจังเลยลุง ลุงโคตรน่ากลัวเลยอ่ะเดินดาบนี่ไปซะ ปากกันยังไงก็ตายอู้ น่ากลัวตรงซี่มันจะโดนหัวนี่แหละ ถ้าโดนหัวปุ๊บลาก่อนได้เลย โอ้โหปักเข้าไปกลางหน้าอกลุกไม่ไหวเลย ลุงแข็งแกร่งจริงๆเอาดาบแห่งนี้ไปโอ้เจ้า โอเค Help me you bastard ลุงลุกไม่ไหว คือปลาโดนหัวลุงเต็มๆอ่ะ โอ้โห ดาบแย่อย่างนี้ผมก็เริ่มเสียใจแล้วนะลุง ลุงอ่อนเกินไปกว่าที่จะเป็นนักรบนะลุง ลุงโลกแต่ลุงต้องรอด ลุงเป็นฮีโร่ จริงเหรอลุง ถ้าลุงเป็นฮีโร่จริงลุงควรปาโดนด้วยนะ บ๊ายบาย ลุง ยังไม่บ๊ายบายกันหรอกนะลุง ลุงยังมีชีวิต รักคนจังเลยลุง ลุงปาแบบว่าวหลายรอบแล้วนะลุง ว่าวเยอะกว่าผมอีก ลุงต้องจบอยู่ตรงนี้นี่แหละ ลุงไม่ได้ไปต่อ ลุงต้องตุยเย่ ลาก่อนลุง
Step one,
ขวานมันปัก
wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
ลุง
Step three,
ว้าว
think real hard about what you wanna be.
เรา ชนะ
Step four,
คลิปนี้นะครับ
everybody just do your thing.
กดไลค์ กด แชร์กด
Wake up,
Subscribe บ๊าย
today's gonna be a good day.
บายจ้า
Wake up.